สวัสดีครับ วาย สาม นะครับ นายศิวกรแก่นสนครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโอติมครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ Bigo ไอ ดี นะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ครับ จากทีมพี่หญิงลีศรีจุมพลครับผม ครับสำหรับเคยประกวดเวทีที่ไหนมาบ้างใช่ไหมครับ ก็เคยผ่านการประกวดรายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ครับ ตอนสุดยอดนักเพลงคุณชายเมืองสิงห์ครับผม แล้วก็จะเป็นรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านครับ ทำไมนะครับถึงเลือกที่จะมาประกวดเวทีนี้นะครับ เนื่องมาจากนะครับแอปพลิเคชัน Bigo Live นี่นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วพอมีกิจกรรมอย่างเช่นการประกวดร้องเพลงเนี่ยซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่แปลกใหม่เพราะว่าเป็นการประกวดผ่านการไลฟ์สดครับผมก็เลยสนใจที่อยากจะเข้ามาหาประสบการณ์ครับหาประสบการณ์ใหม่ๆผ่านการประกวดแบบใหม่ก็น่าจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้ผมเนี่ยได้มีพลังความสามารถเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับผม สำหรับเพลงท่อนฮุกที่ผมจะนำมาร้องในวันนี้นะครับผมก็คือเพลงเธอคือดวงใจครับต้นฉบับขับร้องไว้โดยคุณก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติครับเดี๋ยวมาลองฟังกันดูเลยครับ ช่วยคอยคุ้มกันความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับก็เป็นบทเพลงที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยครับเพราะว่าบ่งบอกถึงเกี่ยวกับความฝันเนี่ยรอฉันได้ไหมก็เปรียบเสมือนกับการที่ผมเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินครับผมกำลังเดินตามหาความฝันทั้งของตัวเองแล้วก็ของครอบครัวครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับได้ที่ Facebook Fanpage BiGO Live Thailand นะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจหนุ่มหน้ามนต์คนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Bigo Bigo.